สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาชมสถานที่ตั้งพระพิฆเนศธรรมชาติเทวาลัยชัยภูมิค่ะ แล้วก็พาชมโครงการก่อสร้างเทวาลัยด้วยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็คือเป็นเนินเขานะคะ เป็นภูเขาลูกเล็กๆนะคะ ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินต้นไม้ใหญ่เป็นจำนวนมากเลย ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นเนินเขาเป็นภูเขาลูกเล็ก ๆนะคะ เราก็เลยเลือกเป็นทำเลที่ตั้งเทวาลัยนะคะ เพราะว่าตามตำนานเนี่ยเขาจะเลือกเอาสถานที่ที่อยู่บนที่สูงนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของภูเขาเปรียบเทียบกับเขาไกรลาสตามตำนานนะคะ ตรงนี้ก็เลยถือว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะนะคะ ในการที่จะก่อตั้งเทวาลัย ตรงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงที่ใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้เตรียมจะผลัดใบ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูแล้งนะคะ ในช่วงที่เป็นฤดูฝนนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียวขจีนะคะ เต็มไปด้วยต้นไม้ที่มีความเขียวสวยสดงดงามสดชื่นมากๆเลยค่ะ ก็แต่ละฤดูก็จะมีความเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่แตกต่างกันไปนะคะ มีความสวยงามที่แตกต่างกันไปค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับโซนที่เป็นโครงการก่อสร้างเทวาลัยค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือจุดที่เราจะทำการก่อสร้างพระพิฆเนศธรรมชาติเทวาลัยชัยภูมินะคะ ตอนนี้ ทีมช่างก็กำลังเข้ามาในพื้นที่เพื่อดำเนินการก่อสร้างในส่วนของฐานรากอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือบริเวณตรงส่วนที่เราจะสร้างเทวาลัยนะคะ เราได้หันหน้าเทวาลัยนะคะ ไปทางทิศตะวันออกนะคะ ส่วนองค์ประธานที่เราจะประดิษฐานก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าตามตำนานการก่อสร้างเทวาลัยก็คือจะต้องหันหน้า เทวาลัยเนี่ยไปทางทิศตะวันออกนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะก็คือจะเป็นส่วนของปราสาทองค์ประธานนะคะ ถ้าเราเดินเข้ามาจากตั้งแต่ทางเข้านะคะ เราก็จะพบกับซุ้มทางเข้าก่อนนะคะ ซึ่งตามตำนานเนี่ยเรียกว่าซุ้มโคปุระนะคะ หลังจากที่เราเดินเข้ามาภายในนะคะ ผ่านซุ้มโคปุระมาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับในส่วนของบรรณาลัย แล้วก็เป็นส่วนของปราสาทประธานนะคะ ในส่วนของผังเทวาลัยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็คือเราได้ยึดตามตำนานการสร้างเทวาลัยที่สืบทอดกันมานับพันๆปีนะคะ ก็คือจะถูกล้อมรอบด้วยคูน้ำนะคะ ทั้ง4ทิศเลยนะคะ ถัดจากคูน้ำไปแล้วก็จะเป็นในส่วนของกำแพงแก้วนะคะ ที่จะล้อมรอบตัวเทวาลัยทั้งหมดอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นในจุดของ ที่ที่จะจัดสร้างนะคะก็คือถูกรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน ต้นไม้ใหญ่นะคะ ตลอดจนทิวเขาที่โอบล้อมตรงส่วนนี้อยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็เป็นที่มานะคะของชื่อคำว่าพระพิฆเนศธรรมชาตินะคะ ก็คือตัวเทวาลัยเนี่ยตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือพระองค์เนี่ยจะใช้หลักของธรรมชาตินะคะ ในการที่จะแก้ปัญหาก็เลยเป็นที่มาของชื่อพระพิฆเนศธรรมชาติค่ะ ถ้าหากว่าเรามองทะลุกิ่งไม้ต้นไม้ใหญ่ออกไปเนี่ยค่ะ เบื้องหน้าของเราเนี่ยก็คือจะเป็นภูเขาที่ชื่อว่าภูแลนคานะคะ ในส่วนของตรงนี้ที่เรามองเห็นอยู่ก็คือจะเป็นแนวเขาภูแลนคาเนี่ยล้อมรอบตรงส่วนภูเขาลูกเล็กๆนี้ที่เราจะสร้างเทวาลัยอยู่นะคะ ซึ่งมีความสำคัญก็คือว่าทางกรมศิลปากรนะคะ เคยมาค้นพบเป็นแท่นประดิษฐานศิวลึงนะคะ แล้วก็แท่นประดิษฐานองค์เทพนะคะ หลายองค์เลยนะคะ อยู่บริเวณจุดสูงสุดของเทือกเขาภูแลนคาตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตรงตำแหน่งที่ที่เราจะจัดสร้างเทวาลัยตรงนี้ค่ะ จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ยังถูกค้นพบกู่ต่างๆนะคะ อีกมากมายหลายที่เลยค่ะ ซึ่งตามตำนานมีความเชื่อกันว่ากู่เนี่ยก็คือเทียบเท่ากับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นเทวาลัยเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในยุคนั้นค่ะ แล้วก็หลักฐานที่พบจากการที่ค้นพบกู่นะคะ ก็ยังพบทับหลังที่มีการแกะสลักรูปบอกเล่าเรื่องราวตามตำนานของเทพต่างๆไว้ด้วยค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าโครงการการก่อสร้างเทวาลัยคืบหน้าไปแล้วยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมไปเรื่อยๆพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये वक्रतुण्डमहाकाय।